ก็สวัสดีครับกลับมาพบมาพอกันอีกแล้วครับกับช่องวันนานา เมื่อนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมางานบุญสังฆทานครับ ซึ่งก็เป็นงานบุญสังฆทานบ้านดอนกลางครับ บ้านดอนกลางเพิ่นเอาบุญสังฆทานครับเป็นวัดบ้านดอนกลางครับ อยู่ตำบลกุศกรครับอำเภอตะการพืชผลครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องมาเดินชมบรรยากาศครับในวัดเพิ่นครับ จะพามาเบิ่งพระอุโบสถครับ พระอุโบสถที่เพิ่นสร้างไว้ครับ ซึ่งพระอุโบสถ ก็มีความสวยงามครับ นี่คือเป็นกำแพงแก้วครับ ซึ่งกำแพงแก้วก็มีความสวยงามอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นสร้างมาหลายปีแล้วครับกำแพงแก้วก็จะต่ำครับเพราะว่ามีการถมทีครับ นี่เบิ่งครับเบิ่งตามลักษณะของเพิ่นครับ นี่ครับ
บางก็เคยไปแข่งสารพัดนำกันอยู่ตอนอุบลที่นี่ สมัยอยู่บรรณวาส ไปแข่งอยู่วัดไส้มงคล แข่งงานกฐินเพิ่นต่อมาว่าเราล่า สารพัดเอาต้นเติมก็คือตอนได้โอน ตอนโคจารที่จะต้องโคจารคือ
เก็บ
ก็สำหรับตอนนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องเดินชมบรรยากาศครับงานสังฆทานครับ
เมามอบ ให้คณะสารพัน ฉะนั้นกราบเรียนเชิญ
เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศในงานเพิ่นครับ
พระอาจารย์เพื่อนน้องเพื่อน คณะสารพันอยู่ไสล่ะแม่ จะต้อง
ก็สำหรับงานบุญสังฆทานครับพี่น้อง เพิ่นก็จะมีโรงทานครับ
ปูใหญ่บ่ได้ห้องมันดอกห้องมัน
ก็จะมีโรงทานก็จะมีคนมาเข้าคิว
คณะสารพันบ้านปูใหญ่
ถ้ารับ
กสิมา
ของครับ
มาสิร้องใหม่เนาะ
เป็นบรรยากาศโดยรวมครับ
สำหรับผู้ที่ห้องไปแล้ว
เป็นบรรยากาศโดยรวมของชาวบ้านที่เพิ่นมาร่วมงานครับ
ทั้งสี่หาคณะเพิ่นอยู่ไสเนี่ยเป็นตัวแทนคณะเพิ่นครับ แต่ละคณะ
ห้องสามคนก็มาสามคนเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศในศาลา
เอาผู้เดียวก็พอ
มีหาคณะเนาะที่ร้องไปแล้ว
การประเรียน ของเพิ่นครับ
การเหลือ ครบพอดี มีหมู่ คนไฟแรง
เดี๋ยวผมก็จะพาเดินชมครับเดินมาเบิ่งไอ้
พี่น้องตั้งใจฝากใจ
อันนี้ก็เป็นโรงครัวของวัดครับพี่น้อง
เพื่อว่าให้เพื่อว่าให้เพื่อว่า
หายายหลังแม่
เติมแต่ความนอผิดหวัง บ่สั่งสรรค์อันแนวใด ขอบใจได้หล่าเด้อให้เป็นคนหูผู้ดีของแม่เด้อ หลงเลย <laughs> ได้เงินได้หลงอีหล่า <laughs> ก็จะเป็นทางงามเนาะจะเป็นราคาของนางเตียนี่ ไอ้ซ้อมบ่ได้บ่ <laughs> โอ้ สาวมานานแล้วบ่มีแววสิ้นค่า กินน้ำตาจนอ่างทองแต่ของกาย
ตอนนี้ชาวบ้านเพิ่นกำลังเดินทางกลับ กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอถ่ายให้เบิ่งพอเป็นวิธีครับพี่น้อง
ซึ่งก็เหลืออยู่ที่
ในงานเพิ่นก็จะมีการฮ้องสารพันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
ที่จะมานะครับก็ขีดเส้น